ฉันยังไม่สะอาดพอฉันยังไม่ละหมาดฉันไม่กล้าฉันละอายที่จะเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นตรรกะที่ดีแต่ผิดพลาดครับเพราะการละหมาดคือสิ่งเดียวที่จะยับยั้งทั้งท่านและผมให้หยุดการกระทำชั่วได้ มนุษย์เนี่ยจะเห็นเราตอนที่เราเนี่ยประสบความสำเร็จแต่ณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทรงเห็นทุกความพยายามของเราทำไมผมถึงพูดแบบนี้หลายสิ่งหลายอย่างผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะทำเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงแต่ไม่สำเร็จบางท่านอยากจะช่วยเหลือคนแต่เจออุปสรรคมากมายไม่สำเร็จลงมือแล้วไม่สำเร็จคุณผู้ชมรู้ไหมอัลลอฮ์ไม่ได้ดูว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จอัลลอฮ์ดูที่ความพยายามของคนคนนั้นความดีจะเกิดขึ้นจากความพยายามนะครับสำเร็จเนี่ยเป็นของอัลลอฮ์นะฮะอัลลอฮ์จะให้สำเร็จหรือเปล่าเนี่ยเป็นสิทธิของพระองค์เลยดังนั้นพระองค์จึงไม่ได้ชี้วัดมนุษย์คนนี้ว่าเขาเนี่ยสำเร็จหรือไม่สำเร็จอัลลอฮ์ชี้วัดที่ความพยายามของเขาและแน่นอนครับมนุษย์จะมองเห็นมนุษย์จะเฝ้ารอเมื่อเราสำเร็จมนุษย์จะชื่นชมแต่ณอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะชื่นชมในความพยายามของเราโดยเฉพาะความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่ออัลลอฮ์ดังนั้นเนี่ยการที่เราทำอะไรก็ตามผิดพลาดไปคุณผู้ชมอัลลอฮ์จึงให้โอกาสเราในการเตาบัตตัวความพยายามตรงนี้แหละอัลลอฮ์จะให้โอกาสเราในการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงแล้วปรากฏชัยฏอนมายุหนักๆเข้าในภาวะจิตใจที่ไม่มั่นคงในภาวะอีหม่านที่อ่อนแอเรากลับไปทำผิดอีกอัลลอฮ์ก็จะทรงเมตตาเมื่อเรากลับมาพยายามเปลี่ยนอีกการเตาบัตตัวถึงไม่ได้ถูกระบุในหลักการอิสลามว่าคุณเตาบัตได้กี่ครั้งเมื่อใดก็ตามที่รู้ว่าจิตวิญญาณเราแปดเปื้อนเราก็ชำระล้างด้วยการเตาบัตตัวอย่าเข้าใจผิดหลายคนเข้าใจผิดฉันยังไม่สะอาดพอฉันยังไม่ละหมาดฉันไม่กล้าฉันละอายที่จะเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นตรรกะที่ดีแต่ผิดพลาดครับเพราะการละหมาดคือสิ่งเดียวที่จะยับยั้งทั้งท่านและผมให้หยุดการกระทำชั่วได้หมายความว่าแม้ว่าชัยฏอนจะมายุแต่เราจะไม่ทำสภาวะแบบนั้นจะเกิดขึ้นได้มาจากการที่เราเริ่มต้นด้วยการละหมาดเท่านั้นดังนั้นจะรอให้ตัวเองใสสะอาดแล้วค่อยกลับมาละหมาดจึงเป็นไปไม่ได้มันต้องมาเริ่มต้นตรงนี้ก่อนพี่น้องตัวจะเปื้อนก็ไปชำระล้างตัวให้สะอาดใจเปื้อนก็ชำระจิตใจให้สะอาดแล้วกลับมาละหมาดให้ได้เมื่อเราเริ่มต้นด้วยการละหมาดเราจะรู้สึกเลยว่าสายตาของเราที่มองโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปจากเดิมที่มีแต่ความทดท้อใจคุณผู้ชมมันไม่แปลกหรอกกับการที่เราเนี่ยเจออุปสรรคเจอขวากหนามเจอความยากลำบากเจอความสูญเสียแล้วเราจะรู้สึกจิตใจประหวั่นพรั่นพรึงเนื่องจากเราไม่ละหมาดเพราะจิตใจลึกๆของผู้ศรัทธาเนี่ยเขาจะรู้ตัวว่าผู้ที่ให้ความช่วยเหลือเขาให้พ้นจากภาวะนี้ได้คืออัลลอฮ์เท่านั้นคืออัลลอฮ์เท่านั้นดังนั้นเมื่อเขาไม่ละหมาดเขาก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยได้ถูกตัดขาดจากการเชื่อมต่อพระผู้เป็นเจ้าของเขาบางทีเรารู้สึกด้วยจิตใต้สำนึกของเราเองแต่เราไม่รู้ตัวจิตใจมันก็เลยรู้สึกในการหวาดกลัวไปซะทุกเรื่องเลยแต่เมื่อเรากลับมาสู่การละหมาดเราอ้อนวอนขอต่ออัลลอฮ์เรารู้ตัวเรามั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงนี้อัลลอฮ์จะยกโทษให้กับเราชีวิตเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมมันไม่กลัวอะไรเลยอ่ะเพราะรู้ว่าอัลลอฮ์จะดูแลเราอ่ะถึงแม้ว่าเหตุการณ์บางอย่างมันจะดูร้ายแรงแต่ตัวเราเองก็จะรู้ว่าอัลลอฮ์ให้ความงดงามหรือของขวัญอยู่ภายใต้ความร้ายแรงนั้นหนึ่งในนั้นคือทำให้เราเนี่ยรู้จักจดจำและสำนึกกลายเป็นบทเรียน